สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมดร.วิโรจน์ กุศลมโนมัยวันนี้พามาที่โรงงาน Sumota เพื่อมาแนะนำวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องบำรุงรักษาแบบถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเครื่องของ ญี่ปุ่นนะครับ ENEOS นะครับ 4T นะครับ 4 จังหวะ นะครับ เป็น 10W40 นะครับใช้สำหรับรถสามล้อ Sumota โดยเฉพาะนะครับ น้ำมันเครื่องตัวนี้จะมีปริมาตร อยู่ 0.8 ลิตรนะครับซึ่งจะเหมาะกับรุ่นของ 130 cc ของเราซึ่งเป็นเครื่องแนวนอนนะครับถ้าเป็นเครื่องแนวตั้งก็จะใช้ 1 ลิตรนะครับ เราก็จะใช้ของ Shell นะครับ ของ Shell AX7 นะครับ 10W4T เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะมาสาธิตเพื่อชมวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อันดับแรกเราจะถ่ายเอาน้ำมันเครื่องเก่าออกก่อนนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือใช้อุปกรณ์2อย่างนะครับ ก็คือมีประแจเบอร์17หรือนะครับบล็อกเบอร์17นะฮะเอามาทำอะไรครับเอามาเพื่อขันน็อตที่อยู่ใต้เครื่องเนี่ยเพื่อเอาน้ำมันเครื่องเก่าออกนะครับ นะเอาน้ำมันเครื่องเก่าออกนะครับเมื่อเอาน้ำมันเครื่องเก่าออกปุ๊บนะฮะเราก็เอาถังเนี่ยมาลองนะฮะลองน้ำมันเครื่องลองเพื่อเอาน้ำมันเก่าที่เราใช้มาเป็นพันกิโลออกหรือ3 เดือนแล้วออกหลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำมันเครื่องใหม่นะเดี๋ยวช่างของเราจะสาธิตให้ดูนะว่าวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นยังไงวิธีการเติมน้ำมันเครื่องใหม่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวชมนะครับ อันนี้เราก็ให้ช่างของโรงงานเนี่ยมาช่วยกำกับนะครับในการถ่ายน้ำมันเครื่องและดูแลรักษานี่นะครับ 0.8 ลิตรนะครับเราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องก็ ทำเป็นกรวยแบบนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับค่อยๆใส่ นะครับค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ นะค่อยๆใส่เข้าไปให้น้ำไหลไปฮะน้ำจะบริสุทธิ์นะฮะ น้ำมันเครื่องใสๆนะครับเนี่ยรอให้มันอากาศไล่เข้าไปนะครับรินจนหมดขวดนะครับนะหมดขวดเกลี้ยงฮะ 0.8 ลิตรสำหรับเครื่องยนต์แนวนอนนะครับ รุนจนหมดขวดนะครับแล้วก็รอสักพักหนึ่ง นะครับ เราก็จะได้น้ำมันเครื่องที่ใสบริสุทธิ์นะครับเป็นน้ำมันเครื่องใหม่นะฮะ เพื่อที่จะใช้งานต่อไปนะครับ น้ำมันเครื่องของแนวตั้งเนี่ยไม่เหมือนกับน้ำมันเครื่องแนวนอนนะฮะแนวนอนมันจะ 0.8 ลิตร แนวตั้งมันจะต้อง 1 ลิตรฉะนั้น 1 ลิตร Sumota เลือกแล้วครับ นี่ก็คือ Shell Advance AX7 สำหรับเครื่องยนต์ 1 ลิตรนะครับเครื่องเป็น synthetic base นะครับเป็นสังเคราะห์นะครับเครื่องยนต์ 1 ลิตรก็จะใช้กับเครื่อง รถประเภทนี้นะสามล้อที่เป็น175 200นะเครื่องยนต์แนวตั้งจะเป็นอย่างนี้ครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ ของ Sumota นี่จะเป็นสีทองนะฮะ แนวตั้ง ทีนี้เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์แนวตั้งถ่ายยังไงนะครับ โดยที่ใช้น้ำมันเครื่อง ของ Shell Advance AX7 1 ลิตรนะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูแล้ว เดี๋ยวให้นายช่างใหญ่สาธิตให้ดูครับ นี่นะครับเราก็มีทีมงานของ Sumota ที่ใส่เสื้อสีแดงๆอย่างนี้นะครับ ก็จะคอยบริการท่าน แล้วก็ดูแลรถของท่านนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายของท่าน ก่อนที่จะส่งมอบรถให้กับท่านนะครับ แล้วก็มีการทดสอบรถของท่าน 5-10 กิโลเพื่อตั้งเบรกตั้งระบบ ระยะเบรกตั้งการโคลงนะฮะเส้นการโคลงนะฮะแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ท่านใหม่หมดรวมทั้งเติมน้ำมันให้ท่านเต็มถังด้วยนะฮะในขณะนี้น้ำมันแพงนะไม่ต้องห่วง Sumota เติมให้เต็มถังก่อนส่งรถ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ก่อนส่งรถ ถ่ายน้ำมันเกียร์ให้ใหม่ก่อนส่งรถ ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายให้ใหม่ก่อนส่งรถนะครับ แล้วหลังจากนั้นท่านก็ไปปฏิบัติเองนะฮะครบ 1,000 โล ถ่ายน้ำมัน เครื่อง ทดสอบ 3,000 โล ถ่ายน้ำมันเกียร์ 200 ซีซี และน้ำมันเฟืองท้าย 800 ซีซี เราจะแถมให้ทั้งเซตเลยครับนะหลังจากนั้นก็ไปซื้อเองนะครับ โอเคนะครับ หรือจะซื้อกับ Sumota ก็ได้ ครับ วันนี้กราบขอบคุณเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not.